ครับเดี๋ยวสายสืบจะมาเอาตัวไป สายสืบมาถึงมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าผมเอาไปไม่ได้หนูก็บอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้หนูจะนอนกันยังไงหนูจะอยู่ยังไงพี่ สรุปไอ้ไอ้โอ๊ตวิ่งหนีข้ามถนนโดดขึ้นรถพี่ชายพาหนีไป
อืม
หนูขับรถไปมันไปอยู่วินสามแยกวัดแก้วโทรไปหาตำรวจพี่เนี่ยมันอยู่ตรงสามแยกวัดแก้วเนี่ยทำไมพี่ไม่มาจับต้องรอออกหมายจับไม่ได้ฮะผู้ต้องหาหนีต่อหน้าต่อตาพี่จับไม่ได้เหรอ
อืม นี่แสดงว่าอัดอั้นตันใจมาเยอะมากมัน
ใช่อยู่มานานหลายคดีแจ้งตลอดตำรวจไม่จับ
รวมๆกี่ครั้งแล้วที่เขาทำ
เกือบสิบครั้งพี่
อืม
มันมันอะไรหนูเข้าไปแจ้งหนูไปหาห้องสืบ
มัน
พี่ นี่ไอโอ๊ตอะไรวะจะฟันแม่หนูอะโน่นโน่นมันขึ้นไปห้องอะไรวะห้อง
อืม อืม
ห้องอะไรห้องวิทยุ
อืม
หนูขึ้นไปห้องวิทยุห้องวิทยุมึงไปห้องสืบ
อืม
หนูลงมาอาละวาดที่ใต้
อืม
ข้างล่างสอนอ
อ่าอ่าเข้าใจละ
สรุปจะให้กูแจ้งกับใคร
อืมไอ
แม่กูจะโดนฟันตายเนี่ยหนูเนี่ยกับพ่อแม่หนูเนี่ยไม่ได้เกิดกับตำรวจตำรวจจะมาพูดยังไงไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้าทำไมคุณไม่จับไปไปสอบปากคำหรือเอามันไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก และล่าสุดเมื่อสองวันจับได้แล้วนะแฟนหนูก็พักพวกเข้าไปจับตัวมันออกมาพี่รู้ไหมสายตรวจทำยังไง ส่งกุญแจมือให้น้องหนู ซึ่งตำรวจทำไมไม่ล็อกเองทำไมถึงส่งส่งกุญแจมือให้คนอื่นเข้าไปล็อก หนูบอกมึงไม่ต้องไปล็อกเดี๋ยวมึงมีความผิดเพราะมึงไม่ใช่ตำรวจมึงจะไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไม่ได้แม่มันนะจับโขกหัวตีข้างกำแพงเนี่ยมันมันทำร้ายแม่มันทุกวันแต่เรารู้ว่าความเป็นพ่อแม่เขารักลูก ยอมให้ลูกทำ แต่ลูกไปทำคนอื่นมันไม่ถูกต้อง
เราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันไหมฮะ
หนูไม่ได้อยู่ในบ้านหนูอยู่อีกที่หนึ่งแต่แม่หนูเป็นผู้ถูกกระทำใครรับผิดชอบ ใครจะออกมารับผิดชอบว่าเหตุการณ์แบบนี้ ตอบได้ไหม ว่าทำไมคุณต้องรอคนตายที่นี่จับได้แล้วใช่ไหมหนูถามว่าถ้าถ้าพี่ตำรวจเขาไม่ยิงอ่ะไอ้ไอ้ชุดสายตรวจทั้งหลายอ่ะมันจะมาจับได้ไหมมันก็ไม่กล้าจับหัวหดสายตรวจมายืนพิงกำแพงอ่ะพวกคุณเข้าไปจับเลยพวกคุณเข้าไปจับเลย
ครับน้ำ
มันคืออะไร
นะเหตุการณ์ครั้งนี้มันโหดร้ายยังไงบ้าง
มันโหดร้ายยังไงพี่มันฆ่าแม่มันมันกะเผาบ้านเลยนะควันยังขโมงอยู่เลย
ฮะ
มันมันกะจะเผาทิ้งแล้วดูเลยพี่สงสารไหมลิ้นน่ะยังอยู่ปลายผ้าอยู่เลยมันฆ่าแม่มามันกำลิ้นออกมาปีนกำแพงหนีออกมาตำรวจวิสามัญ มันสู้เจ้าหน้าที่อ่ะ สายสืบเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะพี่มากับพวกหนูเนี่ยมาสี่ห้าคนเข้าไปสายสืบวิ่งหนีมันหัวซุกหัวซนออกมาถามว่าคุณยังไม่ตามคดีจับดีกว่าผู้ต้องหาข้างขนาดนี้ทำไมคุณไม่ตามเก็บไว้ทำไม ซึ่งเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็เคยเกิดกับคุณแล้ว